สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดผ้าเด็กบางรวมนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต RK นะคะลูกค้าคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะ ราคา 4,000 บาทค่ะลูกค้าคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าคะ400ถึง450 ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ
ค่ะ จ้า
9 บาท
ปา
10 บาท
ดค่ะ
จะ 9 บาทก็ได้
ได้
จะ 10 บาทก็ได้
ได้
เช้าๆแบบนี้ขออนุญาตรอลูกค้านิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตรอลูกค้าบ้า
ค่ะ เอากี่ท่านดีคะ
ตัวแรกเลย
ค่ะอันนี้ก็สวยนะ
สีแหม เอาสีอย่างคือแสงแท้
เอาลูกค้าจ๋า
เอาสีแหลมแท้ขออนุญาตรอลูกค้านิดนึงนะลูกค้าค่ะ
ค่ะ โอ้โอ้โอ้
ขออนุญาตรอลูกค้าก่อนสักนิ่
ใช ค่ะลูกค้าจ๋า
ดหนึ่งนะคะกี่ท่านแล้วคะ 10 ท่าน
10 ท่าน
11 12 13ตลาดทุนไปต่อ
ไปค่ะ
เด็กบางรวมลูกค้าจ๋าถามว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีทุกอย่างของเด็กค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็คาไซส์คาแบบนะลูกค้าค่ะข้าวคาไซส์คาแบบส่งกะมีเสียกะมีลูกค้าจ๋ามีทุกอย่างเอาง่ายๆมีทุกอย่างอยู่ในนี้
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
ราคาเราคุ้มมาก
ค่ะ ค่ะ
ราคา 4,000 บาทจ้า
ปาด ลูกค้าจ๋า 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ 45 โลค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 9 บาท ต้นทุนตัวเลขกลมๆ 9 บาท 10 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนหลัก 10 เท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านอยู่รอบ
ค่ะ จ้า
เช้าๆแบบนี้ลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะ
ค่ะ อ่า
เอฟหมวดนี้ไปก่อน
จ้า
เอาหมวดนี้ไปขายก่อน
ค่ะ
ราคาย่อมเยาวแต่ว่าหมวดนี้เป็นเกรด
ค่ะ
B ค่ะลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง
ค่ะ จ้า
นะคะลูกค้าจ๋า5 ถึง 20% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคล้ามา มีตั้งแต่ไซส์เด็กเล็กนะคะ ลูกค้าจ๋าไซส์เด็กเล็กถึงประมาณไซส์เด็กโต ลูกค้าจ๋ามีทั้งเด็กหญิงมีทั้งเด็กชายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้นทุนสุดคุ้มด้วย 9 บาทเท่านั้นจ้าลูกค้าจ๋า9 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆนะคะป้าท่อนล่าง
ค่ะ ค่ะ ปาด
น่ารักน่ารักกระโปรงทรายแบบนี้ต้นทุน9
อ่ะ
บาทบางตัว
จ้ะ
คัดแยกซักรีดออกมา
ค่ะ
สามารถทำราคาได้
ได้ค่ะ
บางตัวขายได้เป็นหลักร้อย
จ้ะ
จากต้นทุน9 บาท
ใช่ค่ะ
บางตัวขาย35ค่ะ
ได้ค่ะ
บางตัวขาย20ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วแต่ตลาดลูกค้าจ๋าแล้วแต่ตลาดทางนี้ทางนั้นลองศึกษาตลาดก่อนนะค่ะ
จ้ะ ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าจะเอาไปแบบว่าไปกองค่ะ3 ตัว 100ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ
แต่ทางนี้ทางนั้นไม่แนะนำนะคะ อยากให้ลูกค้าคัดแยกออกมาค่ะ ลูกค้าขายตัวละ
ค่ะ
5 9 6 9 7 9 8 9 ก็ได้ลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ
บางตัวนะคะ เราสามารถอัพราคาถึงหลักร้อยได้นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะ
ค่ะ จ้ะ
ซื้อ10กระสอบเราแบบว่าลดเยอะมาก
ค่ะ
อย่ารอช้านะลูกค้าจะซื้อเยอะลดเยอะเอาคืองามที่อโปโลค่ะ
ค่ะ
สองตัวนี้เหมือนกันเลยโปโลเหมือนกันนะคะ
เอ้า baby doll ค่ะ
แบรนด์ก็หลากหลายหลากสไตล์เลือกไซส์เราก็มีค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ F ได้เลย
ได้เลย
หรือชอบเอาไปลุ้นเอง
ค่ะ
ก็สามารถมีกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
เรามีกระสอบใหม่พร้อมจะส่งราคาเหมือนกัน
จ้ะ
คุณภาพเหมือนกัน
ค่ะ
อย่ารอช้าลูกค้าจะถือว่าหลากหลายนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
มีทั้งเอียม
ค่ะ
มีทั้งยืดแขนสั้นยืดแขนยาว
ค่ะ ค่ะ
มีเป็นทั้งกางเกง
ค่ะ
มีเป็นทั้งกระโปรงมีเชิ้ตมีเดรสมีทุกอย่าง
ค่ะ จ้ะ มีทุกอย่าง
รวมอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ามีทุกอย่างนะคะ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ เด็กหญิงเด็กชายใส่ด้วยกันได้ เรื่องไซส์มีคละไซส์ค่ะ มีตั้งแต่ไซส์เด็กเล็กถึงไซส์เด็กโต
ค่ะ
แต่ทางนี้ทางนั้นเราไม่ได้ระบุนะคะ ลูกค้าจ๋าว่าจะเป็นเดรสกี่ตัวเสื้อกี่ตัวกางเกงกี่ตัว
ค่ะ
เด็กหญิงกี่ตัวเด็กชายกี่ตัวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้ baby doll ค่ะ
ใช่ ค่ะ เราแบบว่าเน้นหลากหลายไว้ก่อน
ค่ะ
เน้นหลากหลายบางตัวอาจจะมีเป็นกางเกงในค้ามาบ้าง
ค่ะ
รอบหน้าลูกค้าจ๋าถ้าอันไหนขายดีสามารถมาแยกประเภทได้
ได้ค่ะ
นะคะลูกค้าค่ะถ้าเป็นท่อนล่างขายดีรอบหน้ามาเอาเป็นกางเกงล้วน
ค่ะ ได้ค่ะ
รอบหน้าเป็นเดรสขายดีมาเอาเป็นเดรสล้วน
ค่ะ ได้ค่ะ
รอบหน้าเชิ้ตขายดีมาเอาเป็นเชิ้ตล้วน
ค่ะ
สามารถแยกกลุ่มตลาดลูกค้าได้ด้วย
ใช่ค่ะ
สำหรับหมวดนี้ขายดีมากลูกค้าจ๋าขายได้ตลอดนะ
จ้ะ
ขายได้ทุกฤดูนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเอาไปซักรีดดีๆ ลูกค้าจ๋ามีลูกมีหลานจับเป็นพรีเซนเตอร์ได้ ลูกค้าจ๋าแบบว่าโพสต์ขายได้นะ ลูกค้าจะไลฟ์สดขายก็ได้ จะโพสต์ขายก็ได้ ยิ่งมีลูกมีหลานนะคะ ลูกค้าจ๋าจับลูกจับหลานเป็นพรีเซนเตอร์ได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะยิ่งหมวดนี้ค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
กระสอบนี้ในราคา 4,000 บาท
ค่ะ
เดทยั่วๆเดทยั่วๆเดทต้นทุน 9 บาท
ป๊า ด ป๊าด ค่ะ
ขาย120 ขาย 105 ขาย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
199เอาอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าเอาอย่ารอช้า
ค่ะ
F ได้เลย
F ได้เลยนะคะใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้
F ได้เลยนะคะ
CF ได้เลย ลูกค้าจ๋า 45 โลราคา 4,000 บาท ต้นทุนต่อตัวประมาณการ 9 บาทเท่านั้นจ้ะ 9 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าเอาไปกองขายได้เลย ลูกค้าจ๋าเอาไปคัดแยกทำราคาขายได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นของ Hello Kitty นะคะ Hello Kitty นะคะ
อะไรนะคะ ฮัลโหล อุ๊ยตาฮักแท้
Hello Kitty มีมา
อันนี้แก๊ป
อะไรนะแบรนด์โปโลมีมาแล้วก็อะไรอีกนะคะ
มาค่ะ baby doll มีมา แก๊ปมีมานะคะ
Baby Doll ค่ะ
อีหยังอีกค่ะเมื่อกี้โอนาวีบอกหรืออีหยังนะคะ
หลากหลาย หลากหลายนะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ใช่ค่ะดิสนีย์จ้า ป๊า
หลากหลายนะคะ
ด ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะกระสอบนี้ CF ได้เลยได้ตามที่รีวิวเลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะ45 โล 4,000 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ ค่ะชอบอันใหม่ชอบกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
นะลูกค้าคะเรามีพร้อมจะส่งก็ว่าได้นะคะหรือ่ว่าชอบรีวิวอยากได้ตามรีวิวแบบนี้แหละสามารถ
ค่ะใช ค่ะลูกค้าจ๋า ค่ะ
RF ได้เหมือนกันนะคะสามารถทักแชทได้เลยนะคะหรือว่าเบอร์ที่ห่น้า Facebook ชอบเบอร์ไหนกดเบอร์นั้นได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ
สะบัดต่อนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจากกระสอบนี้สุดคุ้มใครที่ขายเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้นะคะเป็นงานน้องใหม่นะคะพี่แอลค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดคุ้มมาก 4,000 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะคุ้มอ่ะ
ค่ะ
ถือว่าแบบว่าไม่มีอะไรจะคุ้มกว่านี้แล้ว
ค่ะ
ราคาคือเราย่อมเยามาก
ค่ะ
คุณภาพก็จัดเต็มต้นทุนหลักเก้าอ่ะหลักเก้านี่หมาย9
ค่ะ ค่ะ
บาทนะลูกค้าหลักเก้า9
9 บาท
บาทนะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ถึง 10 บาท
จ้ะ
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ด้านในด้วย
ค่ะ
ถ้าไซส์ตัวใหญ่เยอะๆอาจจะต้นทุนเพิ่มบาท2 บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจ
ค่ะ
CF ได้เลยลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ป้าชอบตรงต้นทุนค่ะ
ค่ะ 9 บาท
9 บาทนะคะลูกค้าจ๋าชอบต้นทุน9 บาทนะคะ
ฟังแล้วแบบว่า ฟังแล้วแบบว่าสบายหูมาก
ค่ะ
9 บาท
9 บาท
อ่ะประมาณนี้นะคะ
อ่ะ CF ได้เลยเด้อลูกค้าจ๋ากระสอบนี้9 บาทเยอะ9 บาท กระสอบนี้9 บาท
กระสอบนี้9 บาทยั่วๆ
กระสอบนี้ 4,000 บาทจ้าต้นทุน9 บาทจ้า
เบรกพอซักพอแคมกระสอบนี้
โอ้ยกระสอบนี้ 9 บาท
9 บาทเท่านั้นจ้า
เบรกเกือบบ่ทันเมียโอ้
นะ กระสอบนี้ต้นทุน
9บาทประสันนะ
9 บาทนะลูกค้าค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ 4,000 บาทยั่วๆจ้า
ค่ะคุ้มมากนะ
โอ้ยคุ้มมากสิขาย9 บาทเนี้ย
คุ้มมากแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องไซส์นี่ค่ะนะคะลูกค้าค่ะไซส์ตั้งแต่มีตั้งแต่เล็กๆเล็กๆนะเล็กนี่หมายถึงว่าอาจจะมีเป็นกกนค่ะมาบ้าง
ค่ะ ค่ะกางเกงในเด็กนะคะ
จนถึงไซส์เด็กโตนะลูกค้าค่ะข้ามาเลยนะคะเรื่องไซส์เราห่ลากหลายเน้นเป็นที่หลากหลายค่ะลูกค้าค่ะแต่ว่าคุณภาพของเราจัดเต็มนะแต่ว่าอาจจะมีแบบว่าเอาไปซักหน่อยเนาะเอาไปซักเอาไปรีดอาจเจอบ้างแขนยงแขนยาวอาจติดมาบ้างนะค่ะ
จ้ะ ใช ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋ามีคละมาหมดเลยนะคะ ฟ้าแต่ชอบอ่ะต้นทุนตรงนี้
ชอบที่เขาคุ้มนะ
ชอบคุ้มมากค่ะ
ถือว่าหลากหลายอ่ะ
ค่ะ
ถือว่าหลากหลายจริงๆสำหรับหมวดนี้นะคะ
ค่ะ
คุ้มด้วยราคานี่ประหยัดมาก
ค่ะ
ถามหาว่าราคาเท่าไหร่นะ
4,000 บาทค่ะ
4,000 บาทลูกค้าจ๋าซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะอีก
จ้ะ ค่ะ
ป้าซื้อหลายลดหลายเมียลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นอีกหมวดที่แนะนำพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่แบบว่าสนใจของเด็กเริ่มต้นธุรกิจใหม่ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำไม่ต้องมีเงินหมื่นลูกค้าจ๋า 4,000 บาทเราก็ขายได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า จ้ะ ได้ค่ะ
ทดลองขายก่อนทดลองขายก่อนบางตัวสามารถเอาไปอัพทำราคาได้เหมือนที่แจ้ง
ค่ะ H&M
เดสสวยๆขายตัวละ นะคะแล้วแต่ตลาดทดลองขายก่อนไม่ต้องมีเงินเป็นหลักหมื่นแค่
ได้ค่ะ ค่ะ
4,000 บาทลูกค้าจากพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มต้นธุรกิจใหม่ได้แล้ว
จ้ะ ได้ค่ะ
นะคะลูกค้าคะทุกวันนี้เนาะ
ค่ะ
เริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่ราคา 4,000 บาทย่อมเยามากนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ อันนี้เราก็ประมาณการ
อ่ะ จ้ะ
นะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะลูกค้าจะทวนรายการนะคะวันนี้เป็นเด็กบางรวมนะคะอาจจะมีแขนยาวเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต RK นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 400-450 ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า9 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบักได้นะคะช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหัวนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ